สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กับ Canon อีกแล้วนะครับผมเป็น Canon mp287 นะครับผมปัญหาหลักๆของเครื่องปริ้น Canon นะครับผมหลายๆครั้งก็อาจจะเกิดมาจากหมึกไม่ออกหัวพิมพ์เสียหัวพิมพ์ตันนะครับผมยิ่งเป็นแท้งที่เราประกอบเองแบบนี้นะครับผมก็อาจจะมีปัญหาในการใช้งาน นะครับผมก็อาจจะต้องดูแลเขาหน่อยนะครับผมเครื่องปริ้นนะเนาะเวลาใช้งานก็ต้อง หมั่นตรวจเช็คนะครับผมใช้งานให้ประจำเพื่อที่จะไม่ให้มีปัญหาเกี่ยวกับหัวพิมพ์นะครับผมไม่ว่าจะเรื่องของกระดาษนะครับเลือกกระดาษเกรดที่ดีนะครับถ้ากระดาษเกรดไม่ดีนะครับแป้งหรือขุยกระดาษมันเยอะนะครับผมมันจะทำให้หัวพิมพ์มันเราตันง่ายนะครับผมอันนี้ก็มีส่วนน้ำหมึกที่เติมในแท้งก็เลือกหมึกที่เกรดมันดีหน่อยนะครับผมถ้าเกรดไม่ดีหัวพิมพ์มันก็เสียง่ายนะครับผมตัวนี้นะครับผมเครื่องปริ้นหัวพิมพ์ใช้งานไม่ได้นะครับผมหัวพิมพ์เสียนะครับผมตัวนี้ผมเช็คแล้วนะครับหัวสีดำเสียนะครับผมนะฮะก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะเปิดเครื่องดูนะครับผม นี่นะครับเปิดเครื่องดูนะครับผมตัวนี้ยกเครื่องขึ้นนะครับผมจะมีทิชชู่นะครับปิดลงไปที่เซ็นเซอร์มันนะครับใครอยากจะยกเครื่องขึ้นแล้ว ดูการทำงานของเครื่องก็สามารถเอาทิชชู่ปิดเซ็นเซอร์ไว้นะครับมันก็สามารถทำงานได้นะครับผม ก่อนอื่นเดี๋ยวผมจะ print test ตัวอย่างให้ดูก่อนนะครับว่าหัวพิมพ์มันเสียยังไงนะครับผมโดยการกดปุ่มรูปเครื่องมือตรงนี้นะครับผมให้ตัวเลขหนึ่งเนี่ยเป็นรูปตัว A นะครับผมนะครับเหมือนในรูปนะครับ A นะครับผมจากนั้นกดถ่ายเอกสารสีดำนะครับปุ่มนี้นะครับผม เครื่องก็จะทำการ print test หัวพิมพ์ออกมานะครับให้เราดูว่าหัวพิมพ์มันมีปัญหาตรงไหนนะครับผมหรือว่าหัวพิมพ์มันติดขัดตรงไหนหรือเปล่านะครับ เหตุผลที่เราเปิดฝาเครื่องตัวนี้ขึ้นเวลาใช้งานนะครับเราจะได้ดูเวลาหัวพิมพ์มันวิ่งนะครับผมว่ามันวิ่งเนี่ยมันมีอาการสะดุดไหมสายแท้งมันติดตรงไหนหรือเปล่าหรือปริ้นออกมาเนี่ยกระดาษมันเลอะหมึกเลอะอะไรหรือเปล่าเราจะได้มองเห็นนะครับผมเราจะได้สามารถแก้ไขปัญหาได้นะครับผม หลักๆเครื่องปริ้นนะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็ส่วนมากก็หัวพิมพ์นะครับผมหัวพิมพ์ก็มีปัญหาเราก็ ตรวจเช็คกันไปล้างกันไปนะครับผม เห็นไหมครับ นี่ฮะหัวพิมพ์เสียอันนี้มันเสียตามการใช้งานนะครับผมก่อนอื่นนะผมจะปิดเครื่องก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูว่าหัวพิมพ์มันเสียเนี่ยคือมันเสียยังไงนะครับผม เดี๋ยวรอให้เครื่องดับก่อนนะครับผม สิ่งที่เราจะเปลี่ยนก็จะเปลี่ยนในเรื่องของหัวสีดำนะครับผม ปีหนึ่งลูกค้าอาจจะต้องเปลี่ยนประมาณสักปีหนึ่งอาจจะหัวหรือ2หัวต่อปีนะครับผมขึ้นอยู่ที่การใช้งานเนาะนะครับผมพอเครื่องนะครับมันดับแล้วนะครับเราจะก็ขยับตลับออกมานะครับแต่มันจะขยับไม่ได้เพราะมันจะติดนะฮะตรงปลายนิ้วชี้ผมนะมันจะมีขาวๆอยู่เห็นไหมครับสังเกตหน่อยเนาะนี่ครับดันเข้าไปนะใช้มือดันเข้าไปนะครับมันจะเป็นตัวล็อกตลับไว้นะครับเห็นไหม เราก็สามารถนะครับถอดตลับออกมาได้นะครับผมหนังยางนี่ผมรัดไว้เพื่อที่ไม่ให้สายมันเด้งขึ้นเวลาเราสั่งงานหรือปริ้นงานนะครับผม แท้งแต่ละตัวมันก็จะต่อไม่เหมือนกันนะครับก่อนที่เราจะแกะก่อนที่เราจะถอดออกมาเราก็ตรวจเช็คก่อนแล้วกันนะครับ ว่ามันอยู่ในลักษณะไหนหรือถ่ายรูปไว้ก่อนนะครับผมเราจะได้ไม่ใส่ผิดทางนะครับผมนี่ในเรื่องของหัวพิมพ์นะครับดูนะครับในเรื่องของตัวตลับนะฮะหัวพิมพ์เนี่ยใสปกติเลยนะครับก็คือของ Canon เนี่ยตลับกับหัวพิมพ์มันคือตัวเดียวกันเมื่อกี้เราปริ้นออกมาหัวมันขาดถูกต้องไหมครับผมแต่ถ้าเราซับน้ำหมึกนะครับ เห็นไหมครับเนี่ย หมึกมันออกมา 100% นะครับในลักษณะนี้นะครับมันแก้ไม่ได้นะครับผมมันแก้ไม่ได้ก็ต้องเปลี่ยนอย่างเดียวนะครับเรียกหัวพิมพ์มันเสื่อมตามสภาพเห็นไหมครับเนี่ย ตามจริงถ้าปริ้นออกมาเนี่ยมันต้องออกมาปกตินะครับมันต้องไม่ขาดแต่อันนี้นะครับผมมันขาดนะครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการเปลี่ยนหัวพิมพ์นะครับผม หัวพิมพ์เวลาเราเปลี่ยนนะครับผมบอกก่อนเลยนะครับหัวพิมพ์ Canon นะครับ ที่เป็นหัวแท้นะครับราคาไม่มีต่ำกว่า500แน่นอนนะครับถ้าใครซื้อได้ต่ำกว่า500ผมบอกเลยไม่ใช่หัวแท้นะครับผม ไม่ใช่หัวแท้นะครับวิธีดูหัวพิมพ์ว่าหัวแท้หัวปลอมดูยังไงผมมีสอนในคลิปเก่าๆเข้าไปดูได้นะครับผม อันนี้เดี๋ยวผมจะเจาะหัวพิมพ์นะครับผมนะครับ นี่คือหัวพิมพ์แท้นะครับผม ตามจริงนะครับถ้าเราจะเจาะนะครับมันจะมีรูอยู่ตรงนี้นะครับตามเนี่ยมันจะมีรูอยู่ตรงนี้เราจะเจาะอยู่ตรงนี้นะครับผมเจาะช่วงนี้นะครับเราเอามือลูบมันจะมีรูนะแต่ตรงนี้นะครับผมจะแกะตัวหัวพิมพ์ออกให้เราเห็นนะครับว่า มันมีรูตรงไหนนะครับจะได้มองเห็นภาพชัดๆนะครับผมเวลาเราเจาะเราก็จะได้เห็นภาพนะครับผม สติกเกอร์นะครับเราแกะออกแล้วเราก็ติดไว้ที่ตัวเครื่องนะครับผมเพราะว่าเวลาเรา ไปซื้อตลับหมึกบางท่านเดี๋ยวจะไม่รู้ว่าตลับหมึกที่เราใช้มันเบอร์อะไรนะครับผมอันนี้เขาเรียกว่าเบอร์ตลับหมึกนะครับเป็น810คือสีดำนะครับเราก็ติดไว้ที่ตัวเครื่องนะครับผม ส่วนรูที่เราจะเจาะนะครับก็คือเจาะรูตรงนี้นะครับผม นี่นะครับถ้าใครไม่มีแท้งถ้าจะเติมเราก็ใช้เข็มฉีดยานะครับเจาะลงไปนะครับแต่ตอนนี้เราจะต่อแท้งเราก็จะใช้ตัวสว่านเจาะนะครับผม นี่นะครับเวลาเราเจาะมันบางนะครับมันไม่ได้หนาเนาะเวลาเจาะก็เจาะเบาๆมือหน่อยนะครับผมเดี๋ยวมันจะโดนฟองน้ำข้างล่างนะครับผม ถ้าเราจะเปลี่ยนเองนะครับมันก็จะมีอันนี้ฮะเขาเรียกว่าจุกยางนะครับเราสามารถถอดจุกยางในของเก่านะครับมาเสียบอันใหม่ได้นะครับผมก่อนที่เราจะถอดข้อต่อออกมานะครับให้เราปิดจุก สีที่เราจะเปลี่ยนนะครับอย่างสีดำผมจะปิดไว้ก่อนนะครับเพื่อที่ไม่ให้มันมีอากาศนะครับหมึกจะได้ไม่วิ่งย้อนนะครับผมแต่จุกยางตรงนี้เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนอันใหม่ให้ลูกค้านะครับผม เนี่ยเวลาเพื่อนๆดูว่าตลับเสียนะครับเราไม่จำเป็นต้องยกเครื่องไปก็ได้นะครับเราไปซื้อแค่ตลับแล้วก็ให้ร้านเขาเจาะมาให้แบบนี้เลยก็ได้นะครับผมการเปลี่ยนก็ง่ายๆนะครับเราก็ถอดข้อต่อขึ้นเมื่อกี้เราปิดจุกด้านข้างไว้แล้วเห็นไหมครับผมเห็นไหมเราปิดจุกไว้แล้วนะครับผม พอตอนนี้เราถอดตลับขึ้นมานะครับหมึกมันจะไม่วิ่งย้อนนะครับผมให้เราเอาตลับนะครับข้ออันนี้เขาเรียกข้อต่อนะครับผมเสียบนะครับ เสียบก็เสียบลงตรงๆนะครับผมนะฮะเพื่อที่ไม่ให้นะครับผมไอตัว จุกยางมันขาดนะครับผม จากนั้นเราก็ถอดนะครับผม ตัวที่ปิดออกนะครับแล้วก็เอาตลับใส่เข้าไปในตัวเครื่องคืนนะครับผม สังเกตมันจะมีหมึกย้อนอยู่นิดนึงนะครับแบบนี้นะครับผม หมึกย้อนนิดนึงเดี๋ยวเราเอาตลับเข้าไปแล้วเราสั่งล้างหัวพิมพ์นะครับผมเดี๋ยวตัว เครื่องนะครับจะดูดน้ำหมึกเข้าหัวพิมพ์เองนะครับเพราะมันขาดไม่เยอะนะครับผม แบบนี้นะครับผม จากนั้นเราจะเปิดเครื่องนะครับผม นะเปิดเครื่องนะครับให้เครื่องทำงานนะครับผมจากนั้นเราก็เปิดจุกนะจุกเล็กขึ้นนะครับผมแบบนี้นะ เปิดจุกเล็กขึ้นนะครับจากนั้นเราก็กดรูปเครื่องมือตรงนี้นะครับให้เป็นรูปตัว Y นะครับผมเพื่อที่จะล้างหัวพิมพ์นะครับสังเกตนะครับเป็นรูปตัว Y นะครับแบบนี้นะจากนั้นก็กดปุ่มถ่ายเอกสารสีนะครับปุ่มนี้นะครับ เครื่องก็จะทำการล้างหัวพิมพ์นะครับหรือการชาร์จน้ำหมึกเข้าตัวเครื่องนะครับผมน้ำหมึกก็จะดูดเข้าไปนะครับ เห็นไหมครับเนี่ยน้ำหมึกวิ่งเข้าไปแล้วเห็นไหมครับผม นี่คือการเปลี่ยนหัวพิมพ์แล้วก็เปลี่ยนน้ำหมึกนะครับเดี๋ยวขั้นตอนนี้ก็รอให้เครื่องนะครับทำการล้างหัวพิมพ์ก่อนนะครับผมพอเครื่องล้างเสร็จเดี๋ยวเรามา print test ดูพร้อมกันนะครับว่าหัวพิมพ์จะออกมาสมบูรณ์หรือเปล่านะครับผมหัวใหม่ที่เราใส่เข้าไปนะครับสังเกตนะครับมันจะมีน้ำหมึกที่เต็มตลับนะครับผมเห็นไหมเครื่องจะไม่แจ้งว่าหมึกหมดนะครับหมึกหมดที่มันกระพริบแบบนี้ไม่เกี่ยวกับแท้งนะครับผมมันเกี่ยวกับตัวหัวพิมพ์นะครับเพราะว่าตัวตลับหมึกที่เราเปลี่ยนเข้าไปเนี่ยชิปมันจะมีปริมาณน้ำหมึกที่เต็มตลับแล้วตัวเครื่องจะอ่านว่าน้ำหมึกมีอยู่ในตลับอยู่แล้วนะครับผมเวลาเราใช้หมึกในตลับแท้หมดนะครับผมมันก็จะฟ้องว่าหมึกหมดนะครับผมอันนี้ก็เป็นวิธีดูเบื้องต้นนะครับผม อันนี้ก็รอก่อนนะครับประมาณนาที2นาทีนะครับให้เครื่องล้างหัวพิมพ์แล้วเราก็มา print test อีกรอบหนึ่งนะครับผม นี่นะครับพอเครื่องเขาล้างหัวพิมพ์เสร็จแล้วนะครับผมมันก็จะขึ้นเลข1นะครับผมแบบนี้นะเราก็ print test มาดูนะครับก็เหมือนเดิมนะครับกดปุ่มรูปเครื่องมือตรงนี้ให้เป็นรูปตัว A นะครับแล้วกดปุ่มถ่ายเอกสารสีดำนะครับผมเครื่องก็จะทำการ print test ออกมานะครับผม อันนี้คือ ก่อนที่เราจะเปลี่ยนนะครับผม หัวพิมพ์ก็วิ่งปกตินะครับผมเราก็ดูการทำงานของหัวพิมพ์ได้เลยนะครับเวลามันเลอะมันอะไรหรือเปล่านะครับผมเห็นไหมครับเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับเป็นวิธีเปลี่ยนหัวพิมพ์ ง่ายๆนะครับของ Canon mp287 นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ถ้ามีประโยชน์ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วกันนะครับผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ